สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับขับรถมาได้ ครึ่งหนึ่งนะครับ ขึ้นเขามานะครับเป็นเนิน อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับรถมาติดตรงเนี้ย ล้อมันหมุนแล้วมันขึ้นเขาไม่ได้ นะครับก็ ดูว่าจะยังไง นะตอนนี้มีอุปกรณ์ เป็นคราดนะครับจะเกลี่ยทางตรงขึ้นตรงนี้นิดนึง เมื่อเช้านี้คงมีรถกระบะใหญ่นะครับรถทรัค นะครับขับวิ่งขึ้นวิ่งลงพอ บดสโนนะครับบดหิมะตรงนี้พอเป็นทางเดินได้นะครับเป็นทางให้รถขับได้ถ้าเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อก็คงขึ้นได้ แต่นี่พอดีเป็นรถเล็กนะครับขับเคลื่อนสองล้อ ก็ขับมาได้เกินครึ่งแล้วนะครับประมาณสามส่วนสี่แล้วนะครับเหลืออีกนิดนึง นะครับ ก็จะทำตรงนี้ดูว่า จะไปยังไงนะครับ ก็วิธีการนะครับก็คง เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนนะเดี๋ยวหาย <coughs> ครับก็คงเกลี่ยตรงนี้นะครับให้เป็นทาง เอาหิมะออกจากทางนะครับ ก็เกลี่ยไปเรื่อยๆ นะครับอย่างเงี้ยเพราะว่าหิมะ พอ ถึงจุดหนึ่งนะครับก็จะ ตัวเป็นน้ำแข็งนะครับ นี่ยังดีนะที่รถ กระบะบดไปก่อนไม่เช่นนั้นแล้วก็คงหนักกว่านี้ นะครับเพราะว่าตกมาตั้งหลายวันแล้ว ที่เห็นนะครับเดี๋ยวให้ดูกองหิมะ นะครับลองดูว่า ยังไงนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะดูด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ นะครับให้เห็นว่า นี่แหละครับสุดยอด นะครับก็เดี๋ยวมาดูกัน นะครับเดี๋ยวถ่ายต่ออีกรอบหนึ่งขอเวลา ขุดตรงนี้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้นะครับขุดออกมาได้ ส่วนหนึ่งแล้วนะครับให้ดู ได้ครึ่งหนึ่ง นะครับได้ทางเส้นหนึ่ง ยังเหลืออีกเส้นหนึ่งนะครับก็ ตอนนี้ก็เหนื่อยนะครับ ขอพักทำวิดีโอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดู ครับดูสภาพตอนนี้ครับถอดเสื้อออกสองส่วนแล้วนะครับสองชิ้นละ ก็ยังเหลืออยู่ข้างในอีกสามชิ้นนะครับก็ ร้อน ข้างในร้อนแต่ว่าอากาศข้างนอกหนาวนะครับด้วยความที่ว่าขุดหิมะเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะทำอีกฟากหนึ่งนะครับยาวขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวจะลองขับให้ดูนะครับมาลุ้นกันว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับรถ สี่สูบนะครับ Toyota Matrix นะครับสี่สูบ ขับเคลื่อนสองล้อหน้านะครับลองดูว่าจะลุยได้แค่ไหนยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับก็หวังว่าคงไม่มีรถผ่านเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ก็ถ้ามาก็คงต้องขอความช่วยเหลือกันนะครับ ดูนะครับนี่แหละชีวิตคน เมืองนอกไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวดูกันสักครู่หนึ่ง ต้องใช้ด้านนี้ลงนะฮะด้านนี้ไม่ได้เพราะว่าหิมะไม่จับนะครับ ครับเรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ใช้ ด้านนี้นะครับ แน่นอนนี่เคลียร์ออกให้แตกก่อนนะฮะ จริงๆทำไปรอบหนึ่งละนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มจับตัวเป็นน้ำแข็งแล้วนะฮะ ปวดหลัง นะครับ ลองดูว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็เกลี่ย ออกแล้วนะครับเดี๋ยวต้องทำให้เกลี้ยงกว่านี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวรถจะได้ขึ้นมาได้เพราะว่ามันเป็นเนินสูงนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวให้ดูผลงาน ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นี่คือทางข้างบน ถ้าเป็นทางลาบก็ยังพอไปได้นะครับแต่นี่เป็นทาง ลงไปด้านล่างอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดู รอดูผลงานว่าจะเป็นยังไงนะครับ คิดว่าคงพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวดู ความพร้อมของถนนนิดนึงนะครับ น่าจะเป็น ช่องทางพอรถขึ้นมาได้นะครับ ก็ จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า ลุ้นช่วยกันครับ สู้
You know whose car this is?
Uh, yeah, I will.
Oh, is that yours?
Yeah.
Did you get stuck?
Uh, yeah.
Whoa! I made it! Good job. Yeah! Woo! We made it! Yo! Finally! Thanks our neighbor นะครับ ขอบคุณเพื่อนบ้านนะครับ ก็เขามาดูตอนท้ายนะครับ แต่สุดท้ายก็ผ่านได้นะครับ ก็นี่แหละคือชีวิตของคนไทยในอเมริกาครับลุยสโนนะครับ เป็นประวัติศาสตร์นะครับ ก่อนที่จะย้ายนะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ฝากทุกท่านไว้ว่าก่อนจะรักใครใส่ใจรักและดูแลตนเองให้มากที่สุด ทำตัวเองให้เป็นคนน่ารัก แล้วก็จะมีคนรักสักวันครับดูครับ รถผ่านขึ้นมาได้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ บันทึกไว้ให้ได้ชมกันนะครับ นี่คือเส้นทางเดี๋ยวให้ไปดูเส้นทางที่ผ่านมานะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ไม่ใช่ใกล้ๆนะ ต้องขุดพอสมควรนะครับ neighbor มาละอีกคนหนึ่งอ่ะอันนี้ของเขาเป็นรถ four wheel drive นะครับ ถ้าเจอเขาก่อนให้เขาวิ่งมาก่อนก็คงดีนะ นี่ขนาด four wheel drive นะครับ รถ truck อ้าว เจอแล้วไหมล่ะ ถ้าไม่วิ่งตาม อ่ะ เห็นไหมครับว่านี่ขนาดรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะ แต่ต้องดูว่าไปไงมาไงนะครับ เดี๋ยวคงต้องไปช่วยเขาล่ะนะครับ โอเค let's see what I can do to help อีกรอบนะครับ เมื่อกี้ช่วยเขาตักขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่วิ่งตามเส้นทางเดียวกันเนี่ย ก็จะไปไม่ได้นะฮะ เห็นไหมครับว่ามีรถ truck อีกคันมาวิ่งเลยนะฮะ นี่แหละคือ ส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ คน ที่เจอหิมะเจอสโนว์นะครับ ใครว่าสนุกก็มาลองดูกันนะครับ ถ้าจะให้ดีถ้ารู้ว่า หิมะจะมาจอดรถไว้ข้างบนนะครับ อย่าทำเหมือนผมอีก <laughs> นี่คือเส้นทางนะครับ บ้านอยู่หลังสุดท้ายนู่นนะฮะก็ ลุยกันไปสู้กันไปครับ Happy Valentine Day นะครับก็รักตัวเองให้มากดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ จะมีคนรักหรือไม่เราก็อยู่ได้นะครับ รักษาสุขภาพมีความสุขกันทุกท่านทุกคนครับ